นี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวจารย์สุขจะ ทำการกินข้าว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ครับผม เมื่อคืนครับพี่น้อง งู มันพาดอยู่นี่แหละ นี่พี่น้อง อยู่ไอ้ กองเหล็กเนี่ยครับผม กองเหล็ก พี่น้อง งูเหลือม เมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวจารย์สุขขอ เดินดูก่อนครับผม ตอนกลางวันมันก็โล่งนะครับผม ไม่มีนะพี่น้อง ตอนกลางวัน นี่ครับ ก็จะเป็นสวนครับ ปลูกสวน มะละกอ ไว้นะครับผม แต่ว่าพอเมื่อคืนนี้ ไอ้เหลือม โผล่มาจังๆพี่น้อง เมื่อคืน นะครับผม อยู่ในกล่องเหล็กครับผม หลังจากเลิกงานมาแล้วพี่น้อง เราก็จะ หาเมนูกับข้าวกับปลากันกินนะครับ อ๋อ กะปอม กะปอม ฝั่งนี้ก็ผู้ช่วยเชฟของเรากำลัง ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่นะครับผม วันนี้น่าจะเป็นเมนูนึ่ง ไก่แน่นอนครับผม นี่ โอ้โห ใส่มะนาวเข้าไป มะนาวสดครับ หอม จั๊วะ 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 เด็ดอีกแล้วครับผมวันนี้ นี่ครับ นี่ครับ เราไปดูไก่ก่อน นึ่ง <coughs> น่องไก่ครับ นึ่งน่องไก่ โอ้โห น่องไก่ตัวโตๆเลยพี่น้อง น่องไก่อีกแล้ววันนี้ นี่ครับ เดี๋ยวสุก เหลือเดี๋ยวมากินข้าวกับจารย์สุขนะ กินข้าวแซ่บๆนำกันเลยครับ หลังจากทำงานมาเหนื่อยๆ นี่ครับผม อันนี้คือ
ของหวาน
ของหวาน โอ้โห ขอบคุณครับ ยายแตนเอาของหวานมาฝากครับผม ขอบคุณครับ ได้ของหวาน เมนูของหวานด้วยวันนี้ สุดยอดเลยครับผม เดี๋ยวมากินพร้อมๆกันเลยนะครับผม นึ่งไก่ของเราก็สุกแล้วครับผม นี่ โอ้โห เดี๋ยวจารย์สุขจะ ทำการกินข้าวแล้วครับผม น่องไก่สวยๆเลยเด็ด สุกเลยครับผม เปื่อยนุ่มละลายในปากเลยล่ะ สูตรนี้ สุดยอดเลยครับผม เดี๋ยวเรามาตักใส่จานเลยครับผม ตักใส่จานร้อนๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย น่องไก่จัมโบ้ กินข้าวแซ่บๆนำกันครับ โอ้โหจัดไป3น่องเลยครับผม กินให้มันจุกๆไปเลย โอ้ย เดี๋ยวเอาสมุนไพรครับสมุนไพร สมุนไพร เสพนำสมุนไพรนี่ครับพี่น้อง นี่ครับปิดฝาไว้ก่อนปิดแก๊สเลย ปิดแก๊สเลยกันเราจะมากินข้าวนะทีนี้นะพี่น้อง จะมากินข้าวด้วยกันนะครับผม <coughs> เมนูกับข้าวมื้อเย็น นะครับ พี่น้อง แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยพี่น้อง เด็ดอีกแล้ว นี่พี่น้อง น้ำจิ้มแจ่ว อ่ะ ใครยังไม่ได้ทานข้าวเดี๋ยวมาทานข้าวกับจารย์สุขนะพี่น้อง น่องไก่ จัมโบ้ เด็ดๆแซ่บๆน้ำกันครับเมนูมื้อเย็นของวันอาทิตย์นะครับผมอาทิตย์ที่3 ธันวาคมนะครับผมใกล้สิ้นปีอีกแล้วนะครับมากินข้าวแซ่บๆด้วยกันครับผม อีกรอบนึงครับผมมากินข้าวกับจารย์สุขครับผมน่องไก่งามๆเลยกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดๆเลย กับข้าวเหนียวปั้น ไม่รีรอแล้ว หลังจากวันนี้ไปทำงานมาเนาะ จารย์สุขชอบกินหนังมันนะ ชอบมากเลยหนัง ไก่ นี่ครับหนังไก่ เด็ดๆเลย จิ้มน้ำจิ้มเยิ้มๆเลย เด็ดมากเลยพี่น้อง ขออนุญาตใช้ช้อนนะพี่น้อง ร้อนเนาะ กินร้อนๆเลย เปื่อยเลยพี่น้อง เมนูมื้อเย็น พริกก็ติดคางไปหมดเลย มันอร่อยเกินห้ามใจ ทีเด็ด ข้าวเหนียวหมด หมดไปติ๊บเนี่ย สุดยอดเลย ขอลอกหนังกัน ลอกหนังกัน หนังไปเปื่อยก่อนพี่น้อง โอเคครับผม คลิปนี้ก็จะขอลำลาเพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผม คลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ